สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คืนนี้เป็นคืนวันเสาร์นะคะ วันที่17แต่ทางไทยเขาก็ตื่นกันแล้วแหละเป็นเช้า วันนี้เราก็มาเดินเหมือนเช่นทุกคืนนะคะเพื่อน สาวน้อยก็เป็นมือกล้องให้เราเหมือนเดิม พี่ดำก็ยังไม่อือเลย เดินชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ ชมกิ่งก้าน ชมต้นไม้ ถุงพลาสติกไปอยู่บนยอดต้นไม้นู่นน่ะ โอ้ยจังแมนเนาะพี่น้องลมมันพาไป อ้าวเดินไปเรื่อยๆด้วยกันนะคะเพื่อนๆ
น้องหวนหวยผู้ชายคนนั้นน่ะ
ซื้อ ไปดมอึเขาเหรอคนที่ห้องคนเห็น
ผู้ชายแม่น้องรู้แล้วเขาขับมาแกล้งพวกเราอ่ะ
เออไม่รู้รถมาจากไหนแหละลูก
เขา เขาเปิดประตูอ่ะเพื่อจะบอกเราอะไรก็ไม่รู้ดิ้งดองดิ้งดองแล้วพูดภาษา เขาเป็นคนอิสลามแต่พูดภาษาอังกฤษอ่ะ
เขาก็อยากจะพูดแกล้งไปอย่างนั้นแหละ
เขาเปิด
ถ้าตำรวจเห็นแบบนี้ก็
เขาเปิดประตูเขาเปิดประตูแล้วก็มาบอกดิ้งดองดิ้งดองอะไรของเราก็ไม่รู้แล้วปิดประตูแล้วก็ขับไปอย่างเร็วอ่ะ
เปิดเล่นไม่ได้หรอกลูก น้องถือกล้องดีๆลูก
ถ้าตำรวจอยู่ทางนั้นโอ้โหเจริญพรโยม
ดูนะคะเพื่อนเขาสร้างเร็วเนาะก่อสร้างนี่ ตึกก็ใกล้จะเสร็จแล้วโอ้ยขุดหญ้าเข้าไปพี่ดำไหม ไม่ว่าคนเห็น ไปคุยกับเขาแต่นู้นอ่ะ
น้องแบบโมโหผู้ชายคนนั้นมากเลยตอนนี้อ่ะ
ไม่เอาไม่เอา คนเสือน้องคนเห็น ถือว่าเดินใช่ไหมหรือว่ายังไงน้องระวังไปเหยียบอือหมานะลูกนะ หมาตัวเล็กๆก็อือวันเขาเล่นเหยียบ
โอ้โห น้ำเป็น น้ำเป็นเหมือนซึ้งเลยตอนนี้ โอ้โห ล้น ล้น โดนกางเกงเลยเนี่ย
ถึงนี่นะน้องจะลงไปทำไมให้กางเกงเปียกลูก เยี่ยวหมาหมาอยู่รอบต้นไม้เลย โอ้ยจะเมียนลูกหนูตลอด ก้อนเมฆเยอะเลยนะดูสิ น้องดูถ่ายก้อนเมฆ พอหมดกุมภาเนี่ยจากมีนา เราก็จะเห็นแสงสว่างเยอะ อ๋อถ้าได้เวลาแล้วนะ
ไม่มีการจมเลย เพราะมันแข็ง ฝนตกและนี่ก็สกปรก โอริโอข้างในโอริโอ
มัวแต่ดึงหมา แล้วไปลืมดูหมาตัวอื่นแล้ววิ่งหากันนี่โอ้โหหัวทิ่มแน่เลยฉัน พี่น้องเนี่ยหายแล้วฉันนี่ ต้นกุหลาบ ต้นกุหลาบได้ไหมพี่น้อง
หายไปหมดละ
เหลือแต่กิ่งก้านแล้วค่ะ แล้วพี่ดำจะกลิ้งได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ดูสภาพแล้วไม่น่าจะกลิ้งได้นะ
น่าจะกินได้ เฮ้ยมันเหมือนเป็นแบบน้ำที่ไปน้ำเล็กๆทางนี้อ่ะ ดูดิแม่มาดูดิมันเหมือนไปแบบน้ำเล็กๆทางนี้เนี่ย
จ้าจ้าจ้าเห็นแล้ว
แล้วออกมาทางนี้หมดเลย
จะลื่นไหมเนี่ย
นี่มันเหมือนเป็นแบบคลองเล็กๆที่นี่เนี่ย
กิลิกจ้ะ กิลิกจ้ะ
แม่มาดูก่อนแม่มาดู แม่มาดู
แม่นั่งดูตรงนี้แหละไม่เห็นแล้วลูก น้องถ่ายวิดีโอให้แม่ไป ถ่ายน้ำใต้ที่นั่งเห็นไหม
น้ำมันยังไปอยู่เลยอ่ะ
เลิฟจ๋าฟังแม่ ถ่ายน้ำใต้ที่นั่งด้วยเห็นไหมน้ำเต็มเลย
สะอาด
ใต้ที่นั่งไม้อ่ะ
มันเหมือนเป็นน้ำตกเล็กๆเลยอ่ะ
เร็วๆแม่
แป๊บนึง มันเหมือนเป็นน้ำตกเล็กๆที่เราจะไปอยู่เลยอ่ะ
ฮะ ดูนะคะพี่น้องเอ้ย ที่ออกกำลังกายน้ำท่วมเต็มแล้วหิมะมันละลาย พี่ล่ะ
น้ำมันจะไปอยู่
พี่ล่ะพ่อไทย ใต้หมองนั่งนั่นบอกสิได้ย่างไปทั้งบุญแล้ว
น้ำมันกำลังจะไปอยู่อ่ะ
โอ้
มันเหมือน
เคลียร์น้ำให้ไหลลงล่างเหรอ
น้ำมันเหมือนน้ำตกเลยอ่ะ น้ำตกเล็กๆอ่ะ
อือฮะ
สวยมากเลยแล้วน้ำตกพวกนี้มันมาจากทางนี้หมดเลย
อือฮึ
น้ำใต้ทางนี้แล้วมันมาทางนี้เนี่ย
พรุ่งนี้นะฝนตกทั้งวันนะแม่ว่าละลายหมดนะตามพื้นแบบเนี้ยไม่ใช่ไอ้ที่กองๆนะ
ถ้าเกิดเหยียบตรงนี้มันจะปิดปะ
กี่นาทีแล้วลูกคลิปเรา
ปิด น้ำมันไปจริงด้วยอ่ะ
เริ่มจะ กี่นาทีแล้วคลิปอ่ะ
ตอนนี้7 นาทีแล้ว
เพื่อนมาคอยกลิ้งเมื่อไรเลยขึ้นนี่เพราะว่ามันแฉะแล้วก็ มันน้ำแข็งหิมะมันไม่นุ่มแล้วมันเป็นเหมือนอะไรเนอะ มันแข็งแล้วอ่ะ
Frozen
ใช่ใช่แล้วหมามันก็ไม่อยากจะนอนกลิ้งแล้ว
อ๋อแต่มันสวยมากเลยทางนั้นมันเป็นน้ำตกอะน้ำตกเล็กๆอะ
อืม อืม
แล้วทางนี้เหมือนใครมาตกปลาเลย เราจะตกปลาด้วย
มันไม่เหมือนจะตกปลานั่นนะมันเป็นกิ่งไม้ลูก
อ่ะที่ตกปลา ปลาขึ้นมาอันนึงตัวใหญ่มากเลย
พี่น้องไม่ฟังเหรอเนี่ย
เนี่ยปลาตัวเนี้ย
ปลานี่ชื่อว่าอะไร
ชื่อบักดำ
ชื่อบุตร
มันเป็นปลาหนึ่งที่ชื่อบักดำ ว้ายกับเพื่อน
ฮะ
อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย
ต้องเดินแบบนี้นะคะไม่งั้นลากมาทิ่มแม่ฉันนะ ไม่ได้ฉัน
<laughs>
ฉันรู้นะรู้นะฉันนะ
จุด จุด จึ๊ดจึ๊ดเอ้า แตกแตกเฉย
เราไม่ไปถ่ายตรงนั้นเหรอเดินไปตรงไฟนู่นสิไป เดินตรงไปก็ได้ลูกไม่ยืนรอ
9 นาทีละ
เออมันได้สัก 10ไปนี่เดินไปตรงนี้สินี่
ไฟทางไหนอ่ะ แม่อยากถ่ายไฟทางนั้นเหรอ
ไม่ไฟกระพริบที่ข้างเสาน่ะ
นั่นไง
มันก็ต้องใกล้นิดนึงมันจะกระตุกนะ
ให้แม่อยากให้น้องไปสายใกล้ไหม
จ้ะ ไม่ยืนรอตรงนี้ก็ได้
ต้องยืนรอนะ
ดังไม่ต้องวิ่ง
นี่
ไฟที่ชาร์จแบตเตอรี่ ชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์
ใช่ เห็น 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 เห็น
แล้วมันต้องไปต่อ
เห็น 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 ต้องปีนอีกแล้ว ชุบ ชุบ
เธอ ไม่รู้จะเยี่ยวหรือจะอะไรก็รู้ทางข้ามอ่ะ โอ้ยดำจริงๆเลย แล้วพอน้ำแข็งลดโอ้โหอือหมา เต็มเลยขาวๆก็เต็ม เพราะว่าเขาให้หมาอือแล้วเขาไม่เก็บกันน่ะ ฝาลังก็ได้โอ้ย แค่ที่จะเก็บในเมื่อมันหาอยู่นี่กะ ดูน้ำนะ น้ำขังเพียบค่ะ
น้ำล้น
น้ำล้นตลิ่งนะ
ทางนี้ก็ล้น
นี่ไปยังชั่วนะไปเดินหาสัตว์ที่ตรงนี้
โอ้โชว์อันที่มันล้นสุดเลย ล้นสุดเลย ทางนี้แหละล้นสุด มัง ลึกมาก
ลูกไปเล่นน้ำนะลูกระวังลูกลงเอง แล้วตรงนี้แม่ดูหาเองอ่ะ
แป๊บนึงโชว์เพื่อนๆน้ำทางนั้นก่อน
ฮะ
โชว์เพื่อนๆน้ำทางนั้นก่อน ยังไม่ถึงนะ ถึงแล้ว ล้นมาก นี่ ล้นมากเลย แม่ทางนี้ร้อนมากเลยอ่ะ ทางนี้ร้อนตกทางนั้นอีกแล้วเนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะ
เพื่อนขอบคุณหลายๆนะจบคลิปซำนี้ก็ค่ะเด็กหน่อยกะอยากถ่ายแต่น้ำท่วมพี่น้อง <laughs> ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย